โอ้ มีดมีดมีดมันสิลง
สรุปผลงานครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะ ทางไก่เปลี่ยนไม้จากเห็ดคม มากับพ่อได้แกงกันทุกคนอยู่ครับ ออกมาวันนี้ออกหลายชนิดเยอะครับเห็นเห็ดปัวก็ออกเห็ดละโงกก็ออก น้องผีมานอด
เฮ็ดไข่ให้ออกหลาย
มานอดเห็ดเผิงท่าม ตอนนี้ก็จะเป็นเห็ดเผิงบุ้งคุณนะ
เห็ดเผืองบุง
เห็ดเผิงบุ้ง
เห็ดตับเต่า
ต่อครับอีพีสองมาสิมันบ่ ดอกแรกแหกมันอุ้ยสะอ่อนสีเพิ่น
งาม อืม
ลุ่นต่อครับอีพีสองสิมันบ่ หมานคือกันละครับหมานน้ำเพิ่นคือกันละเห็นละโงก <laughs> ดอกแรก
มาดื้อขวนเอ้ย โอ้ยละโงก
ดอกแรกของปลานี่ ของปีนี้แล้วได้จับยังเห็นละโงกปีนี้
ยัง
ถ้าได้จับนะ
เนียน
โอ้ดอกแรกของปีที่กันสัน
ฉันได้จับเห็ดละโงก
ดอกแรกของปีหกเจ็ดครับ
นี่เพิ่นออกทั้งโพน สองดอก พี่ดอกนึง
เป็นดอกจูมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่เพิ่นบังว่าจะมันจูม
บานกระตาเพิ่น
เป็นของแท้หอดดอกหอดขาครับ ขากับของแท้ ยุ่งก็หลายคนยุ่ง
ยุงหลายแห่ง
อยากเขาบ่อยู่ <laughs> จิกสองดอกครับหมอง
เอาออกอวบเอาแบบนี้ก่อน
ดอกใหญ่ขาใหญ่ครับ ยาวน้ำอืมขาวจั่วเลย น้ำสุดยอดเลยครับดอกนี้ไข่ขาวไข่โพ่นมันไข่เขียวเด้อครับนี่
ไข่พูน อุ
เป็นตุ่มเพิ่นเลยเป็นตุ่มเลยเพิ่นเลยสีนี่
้ย
บานขึ้นมาจังหน่อยก็เริ่มขาวเลย หอมเลยใส่นี่สีนี่หอมครับ
อืมบ่ได้ดมก็หอม
อืมมาพอเห็ดเผิงต้องเผิงกาแฟครับ เผิงโอตินกะแม่น
เดี๋ยวจะคนสิเอิ้น
สามดอกครับหมองนี่ ถุดดอกไง
บ้านทะเลอ
ฟองบนยางกับบานเพอเวอร์งามครับ ไข่นี้กำลังหอมเลย แข็งโป๊กเก่า แนวตระกูลเหลืองครับดอกสวยๆเหมือนเดิม ทางหลังอีกสองครับ เหลืองก็เหลืองไปตะผี
ไข่เขียว
ไข่เขียวแต่สีเหลือง ขาใหญ่ๆเลยครับ
อือ
ขาว
ดอกว่าเท่าใดดอกแต่ขา
ขาขากระดอก ขากระดอกผสมกันเลย
เนาะ
ดันดินพระท่านวิทย์อยู่ ขี้เถ้าหรือว่าละโงกขี้เถ้าครับ แกงแซ่บครับเฮ็ดชนิดนี้หวาน
หวานหอมพุ่นนะ
หวานเหนียวนำ
อืม
เหนียวคือเห็ดละโงกเลยแต่ตัวนี้เพิ่นออกรสชาติหวาน
เห็ดละโงกขี้เถ้าเขาก็เอื่น
พวกขี้เถ้าก็เรียก หมานละตัวนี้ เห็ดแย่อาด สีดอกเลยครับบางนี่ ตัวปีงามๆเดี๋ยว มา หมุนสอง สองกระตุ้มหน่อยเพิ่น ใส่เห็ดไข่เห็ดยายอาดนี่แหละ ว่าเพิ่นพางโตเหลือตา คน ดอกดอกไงเลยครับ
อืม
ปาดงามๆอีกแล้วครับ มาเลยบลาดใส่จัมโบ้อีกแล้วครับ
โอ้สวยสะดุดใจ
สะดุดตา
สะดุดตาสะดุดใจ อ่อนซ่อนดี
ดอกหนึ่ง
ไอ้
สูงหน่อยแล้วก็ตัวดอกบานอีกบัดนี้ เลาะไปเรื่อย เดี๋ยวมันเอง เป็นขาไหลก็มาตัวปลานี่ ดอกแน่เพิ่นกับบ่ใหญ่ สุดบานซ้ำนี่ครับ ว่าแต่เฮ็ดไข่ อุ้ยเห็นอะไรกับดอกใหญ่คือกันเด้อครับ เฮ็ดไข่เพิ่นคืออมสีแดง อุ้ย สองดอกเบลอเบลาเลย พี่ดอกน้อยเพิ่นครับ นี่ดอกน้อยเพิ่น ดอกขี้เถ้าครับดอกบานเพิ่น ตองครับ แล้วดอกที่สองของเฮามื้อนี้ครับ
มีจุ่มเดียวเนาะ
สองดอกงามๆเลยครับ ขาใหญ่ๆเลย ถูกต้องครับ สีก็สวยดอกก็งาม สีจากธรรมชาติไม่ได้ปรุงแต่ง หรือ ขาอ้วนๆ
จุ่มงามๆแต่ละจุ่ม
ของสูงงามเลยครับ
เดี๋ยวมันนี้เป็นครูเลยเนาะ
ตัวนั้นจุ่มเฮ็ดลึก หมากใหม่นอน เสือๆทั้งหลัง จุ่มงามคือเก่าครับ ตุ่มเห็ด เพิ่งต้องครับ
ผึ่งตอง กำลังออกใหม่
ตุ่มเพิ่นดันขึ้นไม่เรื่อย มันยางกับพ่อได้เก็บอยู่ครับ ดอกบานคนไตเพิ่นเอาไปหมดแล้วแหละ เหลือน้อยเหลือตาเพิ่นน้อย แล้วก็มันดอกตูมก็งามครับ ครับตูมมันดันขึ้นไม่ขี้ดินยังข้างหัวอยู่ อือหือ ตุ่มสวยๆ หรือผึ่งต้องดอกนี้ครับ ดอกซ้ำฝ่ามือเลยเบลอบลาเลย ตุ่มน้อยมันครับ ดอกนี้ก็งามครับ ผึ่งตอง
โอ้ มีดมีดมีดสิลง
สรุปผลงานครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะ ทางไก่เปลี่ยนไม้จากเห็ดคม มากับพ่อเด็กแกงกันทุกคนอยู่ครับ ออกมาวันนี้ออกหลายชนิดเยอะครับเห็นเห็ดปัวก็ออกเห็ดละโงกก็ออก เอาผีมานอด
เห็ดไข่ยังออกหลาย
มานอดเห็ดเผิงท่าม ตอนนี้ก็จะเป็นเห็ดเผิงบุงพุ่นนะ
เห็ดเผิงบุง
เห็ดเผิงบุง
เห็ดตับเต่า
พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับมามื้อนี้ก็มานกันทุกคนอยู่ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งขยานมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถอยมาให้ตะมืดต้น
อุ๊ยลูกเพิ่นก็
มามามานั่นลูกหอยอยู่
ลูกเพิ่นก็กอดจังกวางหอยจังไรจังไรอุ๊ย
เออคือกอดติดแอดแปดเอาสิ
ลูกน้อยเด้อ
ดมไว้ให้ดูคนได้นั่น
โอ้เกาะเพิ่นยะ
ตกลงมาแล้วเห็นลงไปจ่อย
เออเจ้าใหญ่ก็
พอดีได้รู้เมื่อกี้ตัวแม่ลูกอ่อน
ดีเนาะ
หลานมัน
ว่าหันเพิ่นบ่ลงเงียบหายได้ยินเสียงรถเพิ่นก็ฮู้ความคือกัน บีบแต่เอิ้นเพิ่นก็ลงมา
คือสิหอยอยู่แถวนี้
ทวนน้อยๆลงมาหลังน้อยๆลงมาหลัง
เฮ็ดกะสิออกที่คนบ่กล้าเข้าดอกยามดี
คนเพิ่งขาไปขากลับ
มากะโต๊ะไปกะโต๊ะ เริ่มค่อยเริ่มแห้งล่ะ